มาดูวิธีการปลูกผักสาบของพี่เพ็ญครับว่าปลูกยังไงตามที่เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวถามเจ้าของเลยดีกว่าสวัสดีพี่เพ็ญครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่เพ็ญนะครับก็จะเห็นผมก็มาถ่ายต่อเนื่องเรื่อยๆวันนี้พามาติดตามดูว่าหลังจากที่ ก็ต้องบอกว่าสวนนี้น่าจะประมาณเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วพี่เพ็ญ
โอ้
ผักสาบเนี่ย
5-6 ปี ผักสาบนี่เพิ่งปลูกครับอาจารย์
แค่ผักสาบนี่กี่ปีละ
ประมาณ2 ปี 2 ปีถ้าต้นโตสุดนะคะ
2 ปี ลูกนี้ก็ เต็มเลยครับห้อยตะลองตะแลงเต็มเลยตุปูติปิเต็มครับนี่
<laughs> ตรงนี้แปลงนี้ปลูกตามหลังค่ะอาจารย์มันน่าจะ
อันนี้
ตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ7 เดือน
ตรงนี้7 เดือน
น่าจะได้7 เดือนค่ะอาจารย์
ก็มีลูกให้เห็นละ
เนี่ยครับ
และที่สำคัญเนี่ยดอกเต็มเลยที่มันกำลังจะขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญการปลูกไม่ได้ยากเนาะ
เกสรเยอะแยะเลย ไม่ได้ยากเลยค่ะอาจารย์
ใส่ตั้ง
ต้องรู้จักเขานิดนึง
อย่างเช่นตอนนี้นี่ครับ
ค่ะ
ก็ใส่อะไรลงไปด้วยนี่พี่เพน
ของพี่เพนนะคะพี่เพนทำหลังเต่านิดนึงพื้นที่ของพี่เพนน่ะตรงนี้มันจะลุ่มน้ำพี่เพนก็เลยทำโคกขึ้นมานิดนึง
ครับผม ครับ
แล้วก็ ขุดหลุมเท่ากับ ต้นพันธุ์ที่พี่เพนส่งไปคือความสูงนะคะ
ครับ
ก็ถ้าถุงดำ คืบหนึ่งก็ขุดคืบหนึ่งอย่าไปฝังเลยข้อต้นพันธุ์เดิมดินเดิมที่ส่งไปอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันจะตาย คือถ้าทรงระดับดินแค่ไหนก็ปลูกแค่นั้นเลย
ครับ
และทีนี้ อย่าเพิ่งไปใส่พวกปุ๋ยเคมีอะไรเขานะอาจารย์ถึงแรกๆไปถึงอะค่ะ
ครับ
ได้รับต้นแล้วก็พักฟื้นสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ
ให้เพราะว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่บอบบางค่ะ คือเหมือนเราเพิ่งเขาเอาเขามาชำมาขยายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ รากเขายังไม่เดินลักษณะการซื้อต้นพันธุ์ที่ดีพี่เป็นแนะนำเลยประมาณนี้เลยค่ะอาจารย์
ครับ
นี่ถือว่า โอเคเลยเพราะว่าถ้าเขามือเดินนี้เขาเรียกมือเนี่ย
อ่าฮะ
พี่เพนเรียกมือไม่รู้คนอื่นเรียกไง
อ่าฮะ
ถ้ามือเขาเดินอย่างนี้แสดงว่ารากเขาก็เดินแล้วอาจารย์แต่ถ้ามันมีแค่ใบสองใบอย่างเงี้ยบางทีเหมือนพืชเขากลัวตายเนาะเขาก็พยายามจะให้ตัวเองแบบ
อ๋อแล้วครับ
ติดดอกออกผลน่ะ
ครับ
ติดใบออกมาถ้ามีมือเดินอย่างนี้แล้วรับรองรากเต็มถุงแน่นอน
แบบนี้ใช่ไหมเช่นถ้าเกิดว่าพี่เพนขายต้นพันธุ์ขนาดนี้ไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ที่มีอยู่นิดหน่อยก็เลื้อยประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหม
<laughs> เลื้อยยาวประมาณนี้ค่ะ
ของพี่เพน ดูด้านบนครับ
ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษอย่างที่บอกของพี่เพนนี่จะเป็นแบบพันธวายเนาะ
ใช่ค่ะทวายออกลูกทั้งปี
พันธวายคือคุณสมบัติพิเศษคือออกลูกทั้งปี
อยู่ที่การใส่ปุ๋ยดูแลของเราค่ะ
ไล่ไปเรื่อยๆนี่มีลูกตลอดเก็บขายทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะอาจารย์
สาเหตุที่ยังหลงเหลืออยู่ลูกผมบอกว่าอย่าเพิ่งเก็บนะพี่
<laughs>
<laughs> เวลาไปถ่ายอยากให้เห็นลูกหน่อย <laughs> นะครับ อยู่ที่บ้านเราขายดีเนาะ
ขายดีมาก
เพื่อเศรษฐกิจอย่างดีเลย
ใช่เลยค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างดีแล้วก็อายุการ ออกลูก 3-4 เดือนอาจารย์
3-4 เดือนถ้าเราซื้อไปถ้าบำรุงดี
ดีๆนี่ไม่เกิน4 เดือนมาแน่นอน
ๆได้กินแน่ๆ
ได้กินแน่ๆค่ะ
แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวอย่างเช่นผมปลูกไปแล้วมันจะมีอายุนานขนาดไหน
40-50 ปีนู่นแหละอาจารย์นานเลยค่ะอาจารย์
ขนาดนั้นเลย
ต้องเลือกพื้นที่ที่เราคิดว่าไม่ทำอะไรแล้วเราจะปลูกตรงนี้แหละเราจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสหยุดขุดไปขุดมาย้ายไปย้ายมา
และที่สำคัญมันก็จะเป็นร่มเงาให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
สำหรับคนที่แบบต้องการที่จะเป็นร่มเงา
ใช่ให้เลื้อยขึ้นต้นไม้
เป็นร่มเงาด้วยเป็นผักไว้ทานด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ครับก็พามาดูกันกับสวนของพี่เพ็ญถ้าเกิดว่าคนสนใจอยากจะลองชิมดูสามารถที่จะแบบ พี่เพ็ญก็จะส่งด้วยนะใช่ไหม
ส่งออนไลน์ค่ะเก็บอ่อนๆใหม่ๆคือจะได้จากเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะ
ส่งออนไลน์ด้วย เนี่ยนะอุ้ยตรงนี้ดกเลย
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์กำลังละอ่อนเลยค่ะ
โอ้ มันมาแทรกอยู่ในใบด้วยเนี่ยก็เลยแบบ
<laughs> เนี่ยค่ะ
เต็มเลย
นี่เห็นไหม
เห็นขนาดนี้ก็ 40-50 บาทแล้วเนาะถ้าขายเนาะประมาณนี้เลย
กำลังละอ่อน ใช่อาจารย์นี่แหละ
และที่สำคัญมันออกทุกวัน
ออกทุกวันค่ะอาจารย์ออกทุกวันตื่นเช้ามาถือตะกร้าชิวๆมาเลยค่ะ
<laughs>
ชิวมาก
นะถ้าสนใจถ้าอยากจะลองชิมดูรสชาติเบื้องต้นเป็นไงเนาะพี่เพ็ญที่
รสชาติก็หวานนิดๆขมหน่อยๆมันๆค่ะอาจารย์แล้วแต่คนชอบนะลองทานดูค่ะลองทานดู
ขมขมหวานหวานมันๆแต่ผมชอบนะ ตอนแรกนะผมไม่รู้หรอกพอมาอยู่ที่แถวนี้แม่ยายพากินก็เลยอู้แบบนี้ก็มีด้วย
อร่อยค่ะอร่อย
ผมไม่เคยเห็นจริงๆนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาไม่เคยเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่อยากจะชิมดูอย่างที่บอก
ครับ
ทักมาหาพี่เพ็ญได้นะครับรายละเอียดข้อมูลการติดต่อพี่
ใช่เดี๋ยวพี่เป็นจัดส่งให้ ก
ข้อมูลการติดต่อ
็ Facebook ก็ชื่อเพ็ญดวงฉ่ำนะคะเบอร์โทรก็
ครับผม
0630074192 ค่ะ
ติดต่อไปได้ครับอันนี้จะเป็นพันธุ์ทวายที่สามารถที่จะแบบออกลูกตลอดทั้งปี
ให้เราดูแลดีๆอาจารย์
ถ้าดูแลเขาดีๆปลูกครั้งเดียวสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้
รดน้ำใส่ปุ๋ย
40-50 ปี
ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะไม่ขายแต่ท้ายที่สุดแล้วเราปลูกแค่ต้น2ต้นเอาไว้ทานเองเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้ามันมองดูแล้วมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจก็สามารถที่จะเอาไปเป็นผักขายได้เนาะ
ควรค่ะ
กินได้ทั้งยอดและกินได้ทั้งลูก
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่เพนอีกครั้งหนึ่งครับเย็นนี้ผมคิดว่าผมได้ผักไปแล้วล่ะ <laughs>
<laughs>